สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรามาอยู่ในเกม Minecraft กันอีกแล้ว เย้ ดีใจได้กลับมาเล่น อาจจะแปลกใจทำไม skin เป็นแบบนี้ ก็คือ เข้าบัญชีหลักผมไม่ได้ ใช่ แล้ว ขึ้นชื่อว่าเกมที่เรารัก จะให้ลบทิ้งก็ไม่ได้ ใช่ครับ ผมเข้าบัญชี Xbox ไม่ได้ เพราะอายุยังไม่ถึง ใช่ ผมยังไม่เข้าเลขสองหลักเว้ย มันยังไม่บรรลุนิติภาวะ ผมต้องรออีกปีสองปี ใช่ ผมจะถึงจะแบบ เข้าไปดูใหม่ ว่าจะเข้าได้ไหม บัญชีแบบ บัญชีผมมีบัญชีเดียวไอ้บัญชี Xbox บัญชี Microsoft นั่นแหละ มันเข้าไม่ได้เว้ย แล้วทีเนี้ย Resource Pack หายหมดเลย แล้วก็ Minecraft Hardcore ที่เล่นไว้หายหมดหมดเลย ทุก map หายหมด ผมต้องเริ่มมาเล่นเล่นใหม่อ่ะ เออ ใช่ อันนี้ก็จะเป็นโลกใหม่ของผมนะครับ ที่ไม่มีบัญชี ใช่ ผมบอกเลยเสียงผมแบบ โอ้โห แบบ เครียดมากแบบ โมโหมากแบบ ไม่รู้จะหาสรรหาคำไหนมาว่า แบบกูเข้ารหัสหลักไม่ได้ เพราะอายุยังไม่ถึงเกณฑ์ แล้วเว็บไซต์ล่มอีก จะเข้าไปแก้อายุก็ไม่ได้ <laughs> ผมใช้อายุจริงอะในการสมัครอะผมบอกเลย แล้วเกมที่ผมรัก ผมแบบสนับสนุนเต็มที่ แต่ว่าระบบล็อกอิน จะว่าเขาก็ไม่ได้แหละ เออไม่เป็นไร เดี๋ยวก็รอไปปีสองปี ผมจะมาอัปเดตแล้วกันนะครับ ใช่ อันนี้ก็จะเป็น โอ้ย ไม่ค่อยสบายด้วย <laughs> ไม่ค่อยสบาย ก็บ้าแล้ว ไม่สบายเลยแหละ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นโลก hardcore ของผมนะครับ เล่นโลกเดียวแล้ว ผมไม่ไหวละ ใช่ ข้างหลังนู้นก็จะเป็นฟาร์มเหล็ก ที่แบบอลังการงานสร้างแบบ ไม่รู้แบบแลกของก็ได้แบบฟาร์มเหล็ก อันนี้ก็จะเป็นโลกของผมนะครับ เออ ดูดิ สวยปะนี่นี่ก็บ้านต้นไม้นี่ ที่ยังไม่เสร็จดี <laughs> เฮ้ยวันนี้ผมเอ้ยวันนี้จะมานี่เว้ยผมจะมาแบบ นี่อัปเกรดของชุดขอบ นี่โอ้โหผมกำลังจะทำฟาร์มอันนี้เว้ยเดี๋ยวพาไปดูเดี๋ยวพาไปดู นี่ฟาร์มอ้อย ผมจะทำฟาร์มอ้อยเก็บอัตโนมัติเว้ยแล้วทีเนี้ยผมจะทำตามแบบไอดอลผมก็คือพี่แท็ก ใช่พี่แท็ก4826อ่ะก็คือระบบเก็บอัตโนมัติ แต่ว่า เอ้ยในมือถือมันมีปัญหาเว้ย ผมอยากบอกอย่างหนึ่งในมือถือมีปัญหา มันแบบ มันเก็บอัตโนมัติไม่ได้ ก็คือผมจะคราฟอันเนี้ย พิตันเนี่ยพิตันอะ มาเก็บเอา จะทำเครื่องแบบไปกลับ แบบอัตโนมัติไม่ได้ เพราะว่า แบบยึกยักยึกยักเดี๋ยวก็ซ้ายเดี๋ยวก็ขวา เออ อุตส่าห์แบบผมแบบสร้างฟาร์มแบบสลามอ่ะ เดี๋ยวพาลงไปดู เหมืองเราอยู่ตรงไหนวะ ผมจำเหมืองตัวเองไม่ได้อ๋อนี่ขนาดนั้น เนี่ยอุตส่าห์แบบสร้างฟาร์มแบบสลามไว้อะ ว่าจะแบบ เอ้ยอันนี้ก็เอาขุดหินไม่มีอะไร นี่เดี๋ยวผมพาไปดูฟาร์มสลามเรา โอ้ย อันนี้ก็ข้างล่างก็จะเป็นเหมืองนะครับ ผมบอกเลยว่าผมแบบเล่นจริงจังมาก ผมบอกให้ เสียดาย achievement ที่ทำไว้ 70% เหมือนกันนะ นี่อันนี้ก็ฟาร์มสลามนะครับ นี่ แต่ว่าไม่มีสลามเกิดเลย เพราะผมทำ chunk load แบบ สูงสุดเลย ต้องไปแบบไกลจริงๆอ่ะมันถึงจะได้ อันนี้ก็นี่ก็ได้อยู่ประมาณนึง ใช่ เสียงผมอาจจะหล่อนิดนึงฮะ <laughs> ผมไม่สบาย ไม่ใช่อะไร โอเค เสียงคือจมูกไม่ใช่เสียงหล่อ <laughs> ใช่ โอเค ก็มีประมาณนี้แหละครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมอัปเดตอีกทีนึงนะครับ อีกทีนึงคนว่าไหนนี่ อีกทีนึงนะครับ ว่าจะเป็นยังไง เออ ใช่ เดี๋ยวอันนี้ก็โอ้ยมืดแล้วด้วย hardcore นะครับผมบอกเลย อันนี้คือ Minecraft hardcore นะครับ เล่นมากี่วันแล้วก็ไม่รู้ ไม่ได้เปิดวัน ใช่ ผมรู้สึกว่าเปิดวันแล้วผมแบบ รู้สึกว่ามันเร็วเกินไป เออ เปิดวันแล้วแบบรู้สึกว่าเกมเร็วมาก เฮ้ย อันนี้ก็โอ้ลืมอวดเลย นี่ ม้าโครงกระดูกนะครับ ใช่ ตอนฝนตกผมไม่ได้นอนแหละ มันก็เลย spawn ขึ้นมา นี่ นี่มันเกิด2รอบนะ อีกรอบนึงผม เอือแบบสังหารไปละเรียบร้อย เอาแค่ล็อตเดียวก็พอ แต่ว่าช้านะ เออ เพราะอันนี้ก็แบบมันช้า ม้าโครงกระดูกอะช้า สู้แบบ ดี สู้แบบผมจะเป็น ม้า เฮ้ย ผมจะควบดีโอ้โหอย่างเร็ว เร็วมากบอกเลย ม้าคนนี้ ม้าตัวนี้อย่างเร็ว เฮ้ย นอกเรื่องไปไกลแล้ว วันนี้ผมจะมาอันนี้ดีกว่า อัปเดตของ เฮ้ย เอาออกไงทีเนี้ย <laughs> ผมมีวิธีออกแบบ โคตรเดอะฟาสปิ้ว นี่ไง ไม่ต้องมีรั้ว ออกอย่างนี้เลย เอาเฮ้ย ลงมา ลงไป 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 ขึ้นมาลงไป ลงไป ลงไปดิ เอาก็ต้องเอาเราเว้ย โอ้ย ตายแล้ว ไปโอ๊ยมันทำไม่ได้อะ อันนี้มันโดดเตี้ยไป นี่อ๋อเฮ้ยเฮ้ยลงไปลงไป ลงไป เออ เดี๋ยวนอนก่อน <laughs> เอ้ยนอนไม่ได้ อ๋อ มันติดม้าโครงกระดูก โอ้ยตายแล้ว ทำไมอ่ะม้าโครงกระดูกมันเป็นสัตว์อันตรายเหรอ อันตรายตรงไหนวะ เป็นมิตรที่ผายเลย <laughs> โอเค มาผมจะมาอัปเกรดของนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวดูก่อน ไม่จำเป็น ไม่จำเป็น ไปเอา หาเรื่องเหรอหาเรื่องไม่ไม่ไม่ใครทำอะไรอ่ะไม่รู้ไม่รู้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาไง เอาไงเอาไม่ล่วงอีกเอา อยากไงเรา ของเต็มแล้วเนี่ย <laughs> ผมลดการหนักนะครับเชือกเราเยอะแล้วเชือกเราคราฟเองได้ไหมครับแบบ อัปเดตแล้วเชือกคราฟได้เราไม่จำเป็นต้อง กำจัดน้องแล้ว <laughs> โอเคอันนี้ก็ฟาร์มผลแกะอุ้ย บอกเลย ตั้งแต่ผมสร้างฟาร์มเหล็กอะผมแบบชีวิตดีดี ผมโชคดีด้วยแหละต้นเกมผมแบบนี้เจอหมู่บ้านอะเพราะฉะนั้นจุดเกิดผมอยู่ฝั่งนู้นนะครับจุดเกิดผมเป็นจุดเกิดสูงๆพอดี ใช่ผมเลยแบบโอ้ยอ้าว what the heck โอ้โหต้องเคลียร์ตรงนี้ออกแล้ว รู้สึก <laughs> creeper แบบผมเวลาผมสร้างอันเนี้ยอยู่อะ creeper ตกมาสู่ตัวตกโดนไหมตกมาใส่ผมเยอะมากบอกเลยโคตรน่ารำคาญอะสร้างใหม่หลายทีมากเลยโอเคอะผมว่าอะเข้าเรื่องสักที นี่ protection 3 ไม่มีอะไรเลยเอ้า เข้าผิดอันโอ้โห <laughs> อันนี้ก็ mending นะครับได้จากนู่นแหละ นี่เอ้ยดีระหว่างราคาของ ดู แบบโอ้โห ก็แบบโอ้ฟินฟินนะครับมีเหล็กใช้ไม่จำกัด โอเคอันนี้ก็ mending เอาเข้าผิดอันอีกแล้ว ขออภัยในเสียงด้วยนะครับ <laughs> อันนี้ก็ดี protection 4บอกเลยว่าถึกทนมาก อันนี้ก็ protection 4เหมือนกันแถมมีทอนด้วยสะท้อน damage อย่างสุดนะครับอันนี้ก็ protection นี่อันนี้ผมนำเดอเลยแบบ Depth Strider กับ Feather Falling ตกจากที่สูงแบบ บอกเลยแค่มีสองอันนี้ผมก็แบบ การันตีตกไม่ตายละเออผมชอบตกแบบตกไปตุยบ่อยอะ <laughs> โอเคอันนี้ก็แบบสุดยอดเอ้าเข้าผิดอันอีกแล้ว <laughs> เออผมแบบ ติดที่ใส่เนี่ยชอบแบบเนี่ยชอบแบบพวกแบบดี ชอบไปชาร์จของเลยเออ <laughs> โอเคเรามาใส่ mending ให้ รองเท้ากันดีกว่าโอ้โห mending ทั้งตัวครับสวยครับเดี๋ยวเราไป <laughs> ซ่อมของกันดีกว่าโอเค มาเรามาซ่อมของกันดีกว่าครับ นี่โอ้โหฟินฟินนะครับ ผมบอกเลยว่าฟินมากฟินเป็นอะไรที่ฟินสุดๆเห็นเหล็กแบบอย่างนี้โคตรฟิน โอเค อยากเข้าไปอัพต่อกันดีกว่านี่ครับผมถ้าใครอยากเอาไป สร้างตามนะครับสวยแหละสวยนิดนึงอ่ะก็สวยอยู่ แค่เรารู้หลักการในการสร้างก็จะสร้างแบบไหนก็ได้ครับฟาร์มเด็กไม่จำเป็นต้องตามคนอื่นเขาก็ได้อันนี้ผมตามตัวเองนะแบบ สวยด้วย สวยหรือเปล่าไม่รู้แต่ผมว่ามันสวย ระหว่างเราแลกของก็ได้ยินเสียงแบบโอ้ฟิน โอเคเดี๋ยวมาซ่อมของกันดีกว่านะครับ ได้อันนี้ก็ mending แล้ว เอ้ยดาบเรายังไม่มี mending อันนี้ mending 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 โอเค mending หมดแล้ว ใช่อันนี้ที่ขุดก็ mending หมดแล้วโอเค แค่เรา ไม่ลง นรกหรือว่า Nether เอ้ยอันนั้นนรกกับ Nether เหมือนกันปะวะ แค่เราไม่ไปโลกมังกรอะตกโลกตุยแค่นั้นก็พอละจริงๆผมบอกเลย การันตีแบบผมจะเล่นแบบ safe สุดๆอะผมบอกเลยว่าผมจะเล่น safe มากๆผมต้องมี Totem of Undying ก่อนอะ ใช่ โอเคในระหว่างนี้แล้วก็ ซ่อมไปซ่อมของไป ไม่ไหวแล้ว โอเคเดี๋ยวผมขอซ่อมของแป๊บเลยนะครับ ฝั่งนี้ โอเคเรียบร้อยซ่อมหมดแล้ว เดี๋ยวไปแลกอาหารแป๊บนึง นี่คือผมอาหารที่อิ่มที่สุดแล้วแครอททองซึ่งผมสุ่มได้ นี่ ดีอ่ะดีโอ้อิ่มอิ่มแล้วครับบอกเลยอาหารอื่นจะดีเท่าไหร่ กันเชียวต้องจากถ้าได้แครอททองมาแล้วโอเค นี่ก็เก็บครับ ไม่ไหว โอเคครับผมใจก็วันนี้มีแค่นี้แหละ เดี๋ยว part หน้าจะเป็นอะไรอันนี้ผมแค่มาบ่นเฉยๆแหละไม่มีอะไรหรอกไม่ใช่ part ไม่ใช่อะไรไม่ใช่คลิปแบบ ไม่ใช่คลิปเล่น Minecraft แบบเป็นวันอะ ถ้าใครอยากให้ผมทำอะไรก็คอมเมนต์บอกได้นะครับใช่ยังไงก็อากาศช่วงนี้เปลี่ยนแปลงบ่อยยังไงก็ รักษาสุขภาพด้วยนะครับเดี๋ยวจะมีอะไรในภายภาคหน้าเดี๋ยวผมมาอัปเดตนะครับ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่ยังติดตามกันด้วยนะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะ เดี๋ยวผมจะสร้างตรงนี้ให้เสร็จก่อน เออ ยังไงก็ผมเดี๋ยวมาอัปเดต นี่ผมแบบ เผื่อช่องไว้ อันเนี้ยคือจุด ศูนย์ศูนย์ใช่ปะเนี่ยตรงไปก็จะศูนย์ศูนย์ละ ก็คือถ้าแบบใครแบบมาชมแบบเรา เออ ก็จะเห็นฟาร์มอ้อยก่อนเลย แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นทำเป็นฟาร์มผึ้งดี ฮันนี่ ฮันนี่ฟาร์มผึ้งตรงนี้ เออ ส่วนบ้านก็ตรงนี้เดี๋ยวผมก็จะเคลียร์ตรงนี้ออก อันนี้ก็นี่ต้นซากุระ ที่ได้จากพ่อค้าพ่อค้าพเนจร เออ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมก็มา เดี๋ยวผมมาอัปเดตอีกทีนะครับผมยังไงก็ขอบคุณด้วยนะครับ ยังไงก็ขอบคุณทุกการติดตามเฮ้ยอะไรอะยังไงอะ ยังไงก็ เออ ยังไง ยังไง <laughs> เออเอาเป็นว่าเจอกันใหม่ คลิปหน้าครับผมบายบายยังไงก็ขอบคุณด้วยนะขอบคุณที่ดูกันด้วยนะครับผม ยังไงขอบคุณทุกการเอ็นดูเฮ้ยดูเอ็นอะไรอะ <laughs> โอเคบายบายเจอกันบายบายนะเสียงอะบายบายแล้วเสียงคือจมูกอะเสียงหล่อเลย ไม่ใช่เสียงหล่อ เสียงคือจมูก you know โอเคบายบาย <laughs>